สวัสดีเจ้า ป้าดาวพามาปอกทุเรียนทำแล้วเนาะ <laughs> อันนี้แก่นน้อย อันนี้ห้าพันเยนเจ้า ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็พันป่ายเนาะ พันเยนหนึ่งพันเยนสามร้อยบาทเนาะ ถ้าคิดทวนๆเนาะ อันนี้มันห้าพันเยนเจ้า พันป่าย แตกแล้วนะป้าดาเอามาไว้สองคืนเนาะ อันนี้ค่ะจะปอกง่าย โอ้ง่ายเด้อเนาะ มันแตกเนาะ โอ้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  อันนี้แกนงามเนาะ ดีมดีก็งามกว่าอันแกนใหญ่แต่ว่ามันซื้อก่อนนะสามร้อยสี่ร้อยห้าหก อันนี้ก็ประมาณพันสี่ ประมาณหนึ่งพันสี่ร้อยบาทบ้านเฮาเจ้าเนี่ย ประมาณพันสี่พันห้าเนาะ ปีแล้วป้าดาวได้กินเจ็ดแกนกันนะ ปีนี้กำลังได้เอามาสองแกนเนี่ย ผูนี่งามงาม อืม มีสี่เนาะ มันก็งามมันก็แล้วเจ้านี่ละ เนี่ยได้แค่เนี้ย ประมาณพันสี่พันห้าร้อยบาทบ้านเฮาเนาะ <coughs> กินเพื่อหายยากเจ้า ปอกแล้วก็กินเลยเจ้า <laughs> กินแล้วกินแล้วอีกอะ นี่แหละเจ้า พันสี่พันห้าร้อยบาทบ้านเฮาเนาะ นี่แหละ กินให้มันหายยากเจ้านี่เนาะ อืม ได้แค่นี้แหละสี่ภูเนาะ มันก็งามเหมือนกัน กินเลยเจ้า <laughs> คงกินบะหมดแล้วเนาะเพราะว่ามันเยอะ มันเป็นทุเรียนหมอนทองเนาะ มันหอม มานะเจ้ามากินทุเรียนกับปลาดาวเนาะ <laughs> แถมสักอาทิตย์จะไปดูแถมเจ้า ถ้ามันหมดก็คือหมดเนาะได้กินแค่นี้ก็ยังดีละเนาะ เป็นผลไม้ไทยเวลาเขาเอามาขายเมืองนอกมันจะแพงเจ้า ทุเรียนแก่นนี่ สมมติว่า ทุเรียนแก่นห้าพัน บวกภาษีไปแหมแปดเปอร์เซ็นต์เจ้า ล้านล่มละเนระนาดหมดเลยประเทศญี่ปุ่นเพราะภาษีแปดเปอร์เซ็นต์นี่แหละ สมัยก่อน หกเจ็ดปีก่อน แถวบ้านป้าดาวเนี่ยมีแต่ห้างมีการล้านห้างใหญ่ๆทั้งนั้นพอภาษีแปดเปอร์เซ็นต์เข้ามาประมาณสี่ปีมานี่สามปีสี่ปีมานี่ ล้านล่มหมดเลย คนญี่ปุ่นเปิ้นเลิกกินเลิกแอลห้างใหญ่ๆหมดละ มีน้อยที่จะกินจะแอลเพราะภาษีมันแพงเนาะ ซื้อของตั้งนอกแปดเปอร์เซ็นต์นะคิดนะถ้าเขาไปนั่งกินในร้านมันเอาเยอะกว่านั้นนะ เพราะเปิ้นทำให้เขากินเนาะ แล้วป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนเนาะอิ่มเนาะ เพราะว่ามันกินแบบต้องว่างเจ้ามันป้าดาวยังไม่ได้กินข้าวแต่อีกอะ กินเยอะก็บ่ใครดีนะ อันนั้นคือป้าป้ากินเจ้า เพราะว่าป้าดาวกินไปมานั่นแกนนั่นโอ้ อิ่มเลย ป้าดาวขอขอบคุณเจ้ากดไลค์กดแชร์ให้ป้าดาวด้วยเนอะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ